สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับกับช่อง SaBoDoHoo Light Audio นะครับนี่วันนี้ผมจะมารีวิวดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพง เป็นเจ้าดอกลำโพงอะไรนะ ฮะดอกลำโพงตัวนี้เลย Professional นะครับ
Okay.
High Performance Stereo Karaoke System นะครับ
ไฟขึ้นนะเสียง
นี่นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าในการใช้งานใช้ยังไงบ้างนะครับมาเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยครับ
ด
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับช่างหลอดนะครับ
ี
วันนี้ช่างหลอดมีอะไรมานำเสนอครับ <laughs>
กินได้
วันนี้ผมจะมารีวิว เจ้าดอกลำโพงอันนี้เขาเรียกดอกลำโพงอะไรพี่
ดอกสิบดอกสิบ
ดอกสิบใช่ไหม
ครับดอกสิบ
เป็นพกพาไหมหรือไม่พกพา
ไม่คือพกพาได้ครับมันมีอยู่ที่อยู่สามารถออกได้ครับ
อ๋อสามารถหิ้วได้นะครับตัวนี้นำเสนอขายที่เท่าไหร่ครับมือสองครับ
ได้ครับได้ อยู่ที่2,000ฮะ
เท่าไหร่นะฮะ
2,000ครับ
2,000รวมส่งไหมครับ
2,000นี่คือไม่รวมส่งนะ
ไม่รวมส่ง
ไม่รวมส่งไม่รวมส่ง
Okay.
อันนี้ความสามารถของตู้ลำโพงนี่ใช้อะไรได้บ้างครับ
ก็จะเป็นพวก สามารถเล่น USB ได้ USB ครับผม แล้วก็
USB ตรงนี้นะฮะ
ครับผมตรงนี้นี่ USB นะ
และอันนี้ SD card นะครับ
SD card ใช้ได้ครับแต
โอเค่
มันเสียตรงว่าที่เล่นบลูทูธไม่ได้บลูทูธ
ครับ แล้วก็จะมี EQ
Uh-oh.
ปรับในตัว
ครับผม
นะครับ EQ ปรับในตัวนะครับ
นี่ครับเป็นตัวเลยเดี๋ยวปรับได้นะ
tweeter แรม3ตัว
ครับผม
นะครับแรม3ตัว
ครับ
ดอกลำโพง10 นิ้ว
ครับผม
ก็คือมาคู่เลยนะครับ
มี ครับมีแจ็คให้
มีแจ็คให้
แล้วสาม
อ๋อ
มีไฟกระพริบด้วยไฟมีไฟ
มีไฟ
เบสออกทีก็ไฟ HD
มี อันนี้กีตาร์นะครับมีช่องเสียบกีตาร์ด้วย
มีครับมีกีตาร์
แล้วกีตาร์ไว้กีตาร์ volume นะครับ
กับลมปรับ อันนี้นี่มีไม้นะเสียงไม้นะ
ไมค์คาราโอเกะ2ตัว
ไม้เสียบสาย
เสียบสาย
ครับผม
เป็นมือสอง
เป็นมือสองสภาพอยู่ประมาณอยู่ที่ 80%
80%
ครับผม
รวมส่งไหมครับสำหรับราคา 2,000
ครับ
รวมส่งไหมครับ
ไม่รวมไม่รวมไม่รวม
ไม่รวมส่ง
ไม่รวมส่ง
อ่ะเทสเสียงให้ฟังหนะครับ
หัวออก หัวออก
เดี๋ยวผม test เสียงให้ฟัง1ดอกนะ1ดอกโอเค
ดอก
ครับสักครู่นะครับตอนนี้ก็มาถึงการรีวิวในการฟังเสียงนะครับของตู้ลำโพงนะครับ
Okay.
ในราคา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาท
ซื้อที่ไหนมาวะ2,000
ใครต่อใครต่อ
แล้วลูกค้าล่ะ
อันนี้ผมจะบอกมาว่าเป็นลูกค้าก็เทิร์นมานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟัง เสียงเลยนะครับ
ใช้คำว่าแจกอ่ะ
อันนี้เราต่อข้างเดียวให้ฟังนะครับ ลองหนึ่งข้างให้ฟังนะครับ ตัวนี้มีบลูทูธไหมฮะไม่มี ตัวนี้มีบลูทูธไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับโอเคจะได้รู้เพราะว่าลูกค้าคนนี้เข้ามาดูรีวิวจะได้รู้ นะฮะโอเค เอาดังๆเลยพี่เอาซาวนะเข้าซาวนะ
โอ้พังแล้ว
<laughs> อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ <laughs> จะค่ายข้องไงว่าพังเขานี่เนี่ย เออ นี่นะฮะ EQ ใช้ได้ปกติ
ปกติครับปกติครับปกติฮะ
ลองเลื่อนได้ไหมลองเลื่อน
ซื้อมา7,000อะไร7,000เท่าไหร่
72เอ้ยเจ็ดไปสาม เหรอ
เดี๋ยวไม่หยอดเดี๋ยวไม่หยอดเดี๋ยวไม่หยอดหน่อย สักหน่อย
อันนี้นะครับระยะไกลนะฮะ โอเค อ่ะ โอเค โอเคครับก็ อ้าวเบาโอเคครับก็เป็นว่าเราลองเสียงให้เรียบร้อยนะครับถ้าหากใครสนใจก็อ่ะฝากหน่อย หากใครสนใจ
สนใจก็ ไปละ
<laughs> เอาแล้วสิพี่ใครคล้องหน่อยสิ อย่าอายกล้องดิ
ไม่ได้อ่าน คุณนึกไม่ออก
นะครับหากใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับทางช่อง YouTube Channel ก็คือ SaBoDoHoo Light Audio นะครับทางติดต่อทาง แชทด้านล่างเลยครับของผมเลยนะครับก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับพร้อมส่งนะครับในราคา 2,000 บาทเท่านั้นนะครับโอเคครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ